สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้นะครับวันนี้ผมจะ มาเล่าเรื่องมาแชร์ประสบการณ์ดีกว่า แชร์ประสบการณ์ ที่ผมเคยโดนพระเกมาสดๆร้อนๆเนี่ยนะครับ ก็คือครั้งล่าสุดในสายหลวงปู่ของเราเนี่ยนะครับ คือสายอื่นนะเคยโดนนะครับแต่ว่า สายหลวงปู่ขนาดเราแบบมั่นใจแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังโดนได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ อยากจะฝาก เพื่อนๆไว้ว่า อย่าประมาทครับอย่าประมาทไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่ นะครับไม่ว่าเขาจะเป็นสายตรง เป็น ผู้มีความชำนาญหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราต้อง สิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะต้องมีก็คือความรู้ ในพระองค์นั้น ก่อนที่คุณจะเช่าพระองค์นั้นน่ะ คุณต้องรู้ก่อนว่า พระองค์นั้นน่ะ แท้ยังไง แท้ดูตรงไหน ต้องหาจุดแท้ของตัวเองให้ได้ครับ จะคนอื่นจะสอนให้ดูแท้ตรงนี้ ก็แล้วแต่อันนั้นก็คือเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่ง แต่เราก็ต้องหาจุดแท้ของเราไว้บ้างนะครับ ประสบการณ์เนี้ยที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี้ยก็คือ มันจะมีเรื่องก่อนหน้านี้อีก เดี๋ยวผมจะ เอารูปเลขาคณิตเนี้ยเป็นตัวละครแล้วกันนะครับจะได้ไม่งง และจะได้ตามเรื่องได้ถูกต้อง โอเค อันนี้ที่ผมจะเล่าอันนี้ก็คือก่อนที่ผมจะโดนพระเก๊นะครับจะได้รู้ว่า พระเก๊ที่ผมเอามาเนี่ยเอามาจากไหน นะครับ คืออันดับแรกเลย คุณสามเหลี่ยมเนี้ย คือคนสามเหลี่ยมเนี้ย โดนพระเก๊มาครับ คือเขาเช่าพระเก๊เขาเช่าพระมาทั้งหมด3องค์ เขาเช่าพระมาทั้งหมด3องค์โดยเช่ามาจากคุณวงกลมเนี่ยครับ โดยเช่ามาจากคุณวงกลมคือคุณวงกลมเนี้ยไปเสนอ ขายให้คุณสามเหลี่ยมเนี้ย3องค์ โดยคุณวงกลมครับ คุณวงกลมเนี่ย ไปเช่ามาจากคุณสี่เหลี่ยมผืนผ้า คุณสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับเช่ามาทั้งหมด3องค์ เช่ามาทั้งหมด3องค์ปุ๊บ แล้วก็ คุณสามเหลี่ยมเนี่ย ก็คือรู้จักกับคุณสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่แล้วเพราะคุณสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย ได้นำพระเนี่ย มาขายให้คุณสามเหลี่ยมเนี้ยอยู่เป็นประจำ ก็เหมือนแบบ มีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ก็เลยนำพระเนี่ยทั้ง3องค์เนี้ย ไปให้คุณ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเช็คอีกที ว่า พระ3องค์เนี้ยมีเก๊ไหม มีเก๊มาหรือเปล่า ผมก็ระหว่างเนี้ยผมก็ไม่ทราบนะครับว่าคุณสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย ได้นำพระไปให้ใครเช็ค แต่เขากลับมาบอก กับคุณสามเหลี่ยมว่า พระ ที่ไอ้วงกลมเนี้ย มันเอามาขายให้เนี่ย มันเก๊อยู่สององค์ มันเก๊อยู่สององค์นะครับก็คือมีแท้องค์หนึ่ง แล้วก็ เก๊สององค์ นี่ครับจำคนนี้ไว้นะครับ จำคนนี้ไว้ ต่อไป มาถึงเรื่องผมแล้ว ผมก็ได้เช่า วันนั้นเห็นเขาโพสต์อยู่ ผมก็ติดต่อเข้าไป ว่าผม สนใจพระองค์นี้นะครับผมอยากจะเช่าพระองค์นี้ ผมก็ไปเช่าพระจากคนนี้ โดยผมยังไม่ทราบนะครับว่าเขาเอาพระมาจากไหน ยังไม่ทราบนะครับว่าเขาเอาพระมาจากไหน ปุ๊บ ผมได้พระมาเสร็จปุ๊บ ผมก็มาเช็ค ผลสุดท้ายเก๊ครับเป็นพระเก๊ ผมก็ได้ส่งคืนเข้าไปเขาก็ได้คืนตังผมครับและอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมชาติของวงการพระนะครับที่ว่า ถ้าเรา เอามาเช็คกันแล้วว่ามันเก๊ คุณต้องมีการคืนเงินกันนะครับก็คืนกันไปและทีเนี้ย คนเนี้ยเริ่มแล้วนะครับ คนเนี้ยโทรมาหาผม มาว่าผมว่าเฮ้ยดูพระยังไง ทำไมพระถึงเก๊อย่างงู้นอย่างนี้ ว่าเพราะว่าพระองค์เนี้ย พระที่ผมเช่าคนเนี้ยมา คนเนี้ย ก็ไปเช่ามาจากคนนี้เหมือนกัน ผลสรุปว่า พระเก๊ที่มาจากคนนี้ กับที่ผมเช่ามาจากคนเนี้ย มาจากที่เดียวกัน โดยก่อนหน้านี้ที่ผมจะเช่าเนี่ย ผมยังไม่ทราบเลยนะครับว่าเขาเนี่ยเอามาจากไหน ผมเพิ่งจะมารู้ตอนที่ไอ้คนเนี้ยมันร้อนตัว ว่ามันเป็นพระของมันเองเนี่ยแหละครับมันเปิดเผยตัวมันเองว่าพระเนี้ยเป็นของมัน มันก็บอกว่า ผมเนี่ยได้มาจาก ลูกศิษย์หลวงพ่อ ได้มาตั้งแต่ตอนที่หลวงพ่ออยู่อย่างงู้นอย่างนี้ อันนี้ผม ไม่รับรู้ด้วย คือถ้าผมดูเก๊ ผมไม่ชอบก็คือจบ ใครจะดูแท้ก็เรื่องของคุณก็แท้ไป แต่ผมดูเก๊ผมคืนคุณไม่ต้องมางองแง และผลสุดท้าย ผมก็เห็นพระองค์นั้นน่ะ ไปอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วผู้หญิงคนนี้ ก็ปล่อยพระองค์ที่ผม ว่าเก๊เนี่ย ไป อยู่กับเขา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาไปคุยอะไรกันยังไงพระถึงไปโผล่กับผู้หญิงคนนี้ได้ นะครับ และผมก็เห็นเขาปล่อยอยู่ แต่ไม่รู้ว่า ตอนนี้ไปอยู่ที่ใครแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น สำคัญมากนะครับที่เรา จะต้องดูพระให้เป็น เห็นไหมครับผลสุดท้าย ไปไปมามาพระเก๊ ก็มาจากคนเดียวกัน เห็นไหม มาจากคนเดียวกัน คนที่น่าเชื่อถือในวงการด้วยนะครับ ก็ ยังไงก็ ฝาก ดูกันไว้ด้วยนะครับดูพระให้เป็น ดูพระให้เป็นดูพระให้ขาด อย่าหวังแต่ของถูกนะครับ อย่าหวังแต่ของถูกอย่างเดียว หาหลุดๆไม่ได้แล้วครับพระ สมัยนี้ครับเพราะว่า พระที่มันมีชื่อ มีรูปลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนอย่างเงี้ย มัน search ในเน็ตหรือว่าถ่ายรูปในเน็ตแป๊บเดียวก็หาได้แล้วครับ หากลุ่มได้หาราคาได้ไม่ยากหรอกครับเรื่องแบบนี้ มันอยู่ที่ว่า ใครจะเชื่อใจใครได้มากกว่ากัน เพราะพระต่อไปอ่ะ ถ้าพระมีราคาเนี้ย สิ่งที่สำคัญก็คือประวัติการได้มานะครับ ถ้าประวัติคนหนึ่งเสีย ไปแล้วเนี่ย ก็ จะไม่มีราคาเลยนะครับเหมือนพระสมเด็จอย่างเงี้ย เป็นของ ลุงคนนู้นลุงคนนี้อย่างเงี้ยครับก็สามารถมีราคาขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดสมเด็จไปอยู่ตามตาสีตาสา เราไปเช่ามาแล้วไปปล่อยอย่างเงี้ยเขาก็ สามารถตีเก๊ของเราได้นะครับ โอเคครับยังไงก็ฝาก ไปด้วยนะครับฝากให้พยายามดูพระแท้ให้เป็นละกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ